นั่งให้ดี นั่งให้ดี นั่งลงให้ดี เดี๋ยวตก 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 นั่ง เธอนั่งลงดี นั่งลงดีเลย นั่งกินดีๆ อุ้ย บะหมี่ค่ะ มากิน อ้าว อยากกินอย่างนั้น นี่เหรอ กินเสร็จปั่นจักรยานนะ ไปไหม ค่อยมาอาบน้ำ
มันไปตองน้ำพลอยหรือเปล่า
อืมไม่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  อิ่มยังมะหมี่อิ่มยัง
ไม่ตองน้ำพลอยหรือเปล่า
อิ่มยังเธออิ่มยัง <coughs> กินต่อ ไม่ตักไข่ด้วยล่ะไข่ขาว ป้าไข่ขาวมาให้ด้วย
แล้ว
อิ่มยัง
แล้ว
อิ่มแล้วนะ
ยายไปบ้านยายสุรีจ้ะ
ปั่นจักรยานค่ะ ไปยายไม่ยอมแข่งกับพลอยอ่ะ มาเร็ว เร็ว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 มามามา ไม่ไปโน่นมาทางนี้ดิรถเยอะรถเยอะรถใหญ่ออกถนนใหญ่รถใหญ่ไม่ไป รถมารถมาแอบก่อน
ทางนี้
หืม
ทางนี้สิ
รถมา รถมาไหมรถหกล้อมาด้วยโอ้ย ไปไหนทำอะไร
หมาดิ
เออหมาไง
หมา
จับไปดิจับไปดิ
จ้า จ้า จ้า
โหน โหนได้ไหม
ไป โอเค ไหน อยู่ตรงนี้ก่อน
ขึ้นได้เหรอ
เฮ้ย ไม่เห็น
ลงเลยดี ลงทีละขา
คืออะไร
ขึ้นดิขึ้นไปก่อน
อันนั้นคืออะไรที่
ฮะโหนได้โหน โหนได้ไหม
ว่าทำไมมันแบบนั้น
ไม่รู้ เอาลองโหนดู มานี่มา มานี่ก่อน <laughs> โยนดิโยน โยนได้ไหม
น้องพลอยเดี๋ยวน้องพลอย
โยนได้ไหม โยน โยนได้เหรอ
ใจเย็นนะ ดูทุกคนเป็นตัวอย่าง
เอาเตะบอลเตะบอลเตะบอลเตะเขาโกไหม เร็วเร็วเตะเขาโกเปล่า เตะไหมเข้าไหม โอ้ยเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้ยไม่เข้า เอาใหม่เอาใหม่ เอามาเตะไหม เอาเตะไหม จะจ่อเลยเข้าไม่เข้าไอ้เข้าไปแล้ว ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วเหรอ เอาเตะอีกก็ เอาเตะอีก รบธงชาติ ธงชาติ เอาขึ้นเรือลง เธอจะเอาขึ้นเรือลง มา โอ้ยไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไปแล้วไปแล้ว เลยโกไปแล้วโอ้ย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 จับหนู ไปแล้ว เอามาเตะมา โอเค
ไม่อยากทำงาน
ลงลงลง โอ้ โอ้ รับได้แล้ว เธอรับไปไหน ไหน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 วัยรุ่น
เดี๋ยวก็ดึงผมเข้า
ตัวใหญ่ไหม ไหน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  มันจะไล่เราไหมล่ะ
ไล่ครับ
ไหนดูดิไปดูดิ
ไม่เห็นคนมันไล่ครับ
เหรอ นู่นไงไปนู่นแล้วนู่นไปนู่นแล้วนู่น ไปแล้ววิ่งไปแล้วพลอย
เดี๋ยวไปตรงของแท้เลย
ของแท้ <laughs> ไหนของแท้ดูดิตามไปดู
ตามไปก่อน
น้องอย่ามาตรงนี้อย่า
ไหนไหนไหน ไหนพลอยดูดิ
นั่นแหละต้นไม้เนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะหลังเตาหลังเตา พี่เอามันไปเย่
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไปเนี่ยถ้าถ่ายไปเนี่ยได้เลย
ตัวใหญ่ด้วย
ไปไหนกันแล้วนี่ครับด้านหลังนี่ด้านหลังนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครเปล่า
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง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 
ที่ไหนที่ไหน
ไปกลับดีกว่าปะ
เดี๋ยวกูไปเอง
ไปแล้ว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 
จับอะไรได้
ไปแล้วพลอยปะ